เมื่อประเทศแบ่งเป็นสามก๊ก สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าเมืองสามคน ข้าคือเจ้าเมืองสีแดง ผู้ร่ำรวยเลี้ยงควายแดงมากมาย
แปลงร่างณบัดนี้
ข้าคืออัศวินควายแดง ข้าคือเจ้าเมืองสีน้ำเงิน ผู้มีหนูนาสวนเยอะที่สุด
แปลงร่างเดี๋ยวนี้ สุดยอดอัศวินหนูนา
ข้าคือเจ้าเมืองสีส้ม มีสวนส้มที่มีขนาดกว้างใหญ่ที่สุด แปลงร่าง โอ้โหใจนา แปลงร่าง โหไม่อ ถ้าข้าอยากชนะสีน้ำเงิน ก็ต้องขอให้ส้มช่วยสนับสนุน ถ้าข้าอยากเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ก็ต้องขอให้ส้มช่วยสนับสนุน ถ้าเจ้าเลือกสีแดง เจ้าจะได้ควายแดงมากมายเป็นรางวัล <laughs> ถ้าเจ้าเลือกสีน้ำเงิน เจ้าจะได้หนูในสวนมากมายเป็นรางวัล แต่ข้าไม่อยากได้อะไรเลย แค่ดูพวกเจ้าทะเลาะกันก็สนุกมากพอแล้ว แบบนี้ต้องส่งสาวงามไปให้เจ้าส้มดู เผื่อมันจะใจอ่อนยอมเข้าพวกกับเรา ต้องใช้แผนหม้อเข้าล่อ ส่งสาวสวยไปทำให้ส้มใจอ่อน
เลือกหนูเถอะค่ะ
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 เลือกหนูเถอะค่ะ เลือกหนูเถอะค่ะ
เลือกหนูเถอะค่ะ
ข้าจะไม่เลือกสักคน เพราะรักพี่เสียดายน้อง ข้าจัดประชุมเพื่อหารือว่าจะประชุมเรื่องอะไรดี ก่อนหน้านี้พวกมันทำกับข้าไว้เยอะ ถึงตาส้มเหลี่ยมคืนบ้าง โยนเหรียญหัวก้อย ให้เหรียญช่วยตัดสินใจแทนให้ดีกว่า <laughs> เหรียญที่ใช้ทำนายหมดละ โดนอีกาคาบไปกิน ไว้พรุ่งนี้ค่อยตัดสินใจละกัน <laughs> เลือกสีไหนดี เรื่องแค่นี้หัดคิดเอาเองสิ อย่าเอาแต่พึ่งไพ่พึ่งหมอดู <laughs> เอาแต่เล่นเกมจนเพลิน <laughs> งั้นค่อยคิดพรุ่งนี้ละกัน ว่าจะเลือกใครดี <laughs> เอ ไอ ช่วยตัดสินใจให้ดีกว่า ว่าควรจะเลือกใครดี
กำลังประมวลผล กรุณารอสักครู่
เอ ไอ ช่วยตัดสินใจให้ดีกว่าว่าควรจะเลือกใครดี
แย่ทั้งคู่ไม่ควรเลือกใครเลย
<laughs>
ขอถอนตัวจากรายการ เพราะยังตัดสินใจไม่ได้นะจ๊ะ
สรุปว่าท่านตัดสินไฟยังไงค่ะ
ทั้งคู่ยังไม่อยากเลือกใครเลย <laughs> เลือกศักดิ์ศรีเถอะ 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 เจ้าเมืองท่านเลือกศักดิ์ศรีเถอะ เจ้าเมืองท่านเลือกศักดิ์ศรีเถอะ เจ้าเมืองท่านเลือกศักดิ์ศรีเถอะ
พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องรีบหรอก ช้าๆได้พลาเล่มงามนะจ๊ะ
ผ่านมานานหลายวันแล้ว สรุปว่าส้มจะเลือกใคร ข้าฝันเห็นหนูนาสีน้ำเงินตัวใหญ่ รำคาญเจ้าแดง ลีลาเรื่องมาก เรามาจับมือกันเถอะ <laughs> อะไรนะ ส้มกับน้ำเงินแอบจับมือกันแล้วเหรอ
ถ้าข้าไม่ได้ คนอื่นก็อย่าหวัง ยุบสภาเฟย
แล้วพวกคุณล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง หรือไม่ชอบใครเลย ถ้าอย่างนั้น เราควรยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ไหมคะ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปมาเลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ